ตอนนี้ผมมี ผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นยามอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ของแบรนด์ชัยโยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับว่ามัน
จะมีสีสีขาวตาสีฟ้า
ครับ
ประมาณสิบสอง
อ๋อ ดูตรงที่ตัดใช่ไหมครับ
เห็นปะเห็นปะ
ครับจะเป็น
ไม่รู้ นี่ ต้นนี้
ครับ
สามหัวเลยกรอบ ใบแห้งใบเหลืองนี่คือ
อืม พอพร้อมแล้ว
ได้แล้ว ใช่คือมันจะดึง
จาก อี พี ที่แล้วเราได้เรียนรู้ระบบน้ำในไร่ปัทมากันไปแล้วนะครับ ว่าระบบน้ำของเขามีอะไรบ้าง ความสำคัญของแซนเนอร์ และการดูแลรักษาตามสไตล์ของไร่ปัทมาครับ ใน อี พี นี้เราจะไปเรียนรู้เทคนิคการป้องกันเชื้อโรคในดิน การให้น้ำไปจนถึงการทดลองเร่งศักยภาพเมล่อน จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
โรงเมล่อนนี้โรงไหนเป็นแบบว่าอายุน้อยที่สุดครับที่เพิ่งเริ่มปลูกอะไรเงี้ย
เพราะว่าที่นี่มีห้าโรงนะครับแต่ช่วงนี้มันจะมีระดับเพิ่งปลูก
ครับ
โรงที่เพิ่งติดลูกโรงที่ จะต้องเก็บเกี่ยววันนี้ก็มีครับ
ครับ
มีอยู่สาม สามช่วงอายุเดี๋ยวมาดูกัน โรงแรกเป็นโรงนี้อายุการปลูกประมาณสิบวันแล้ว
อืมอายุสิบวัน
สิบวันแล้ว
นี่คือนับจากเพาะเมล็ดใช่ไหมครับ
เอ่อเพาะเมล็ดอีกเพาะเมล็ดห้าวันถึงเจ็ดวันอันนี้คือลงดิน
อืม
ลงดินได้สิบวันได้โตเท่านี้ เรามาดูกัน นี่แผ่นโฟมมันคือประโยชน์ของมันคือไม่ให้รากมันลงดิน
อ๋อกันไม่ให้รากมันลงไปใช้ที่ดินใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ถ้ารากลงดินแล้วอนาคตมันจะติดเชื้อ
อย่างอย่างต้นสิบวันอย่างเงี้ยให้ให้น้ำประมาณ
ประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตรต่อวันของพี่แบ่งเป็นประมาณ เจ็ดถึงเก้า รอบเลยนะก็คือพี่ก็ต้องคำนวณอัตราการไหลของมัน
อืม
ว่าสารวที อยากให้ได้ไหลประมาณนี้ ตอนแรกต้องคำนวณก่อนว่าลงเนี้ยก็คือจะปลูกได้เต็มที่ด้วยความหนาแน่นของมันประมาณสองร้อยเจ็ดสิบต้นมันใช้น้ำประมาณ
อืม
หนึ่งจุดห้า ลิตรนะแม็กซิมัม
ครับ
ก็คูณกันไป มันจะใช้น้ำประมาณห้าร้อยลิตร
อืม
พี่ก็เพิ่มไว้กันไว้ประมาณห้าร้อยห้าสิบลิตรต่อวันอันนี้แม็กซิมัม
ครับ
แต่ช่วงแรกตอนเล็กๆอ่ะมันก็ใช้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเนาะ อ่าช่วงแรก เจ็ดโมงสี่สิบห้า ถึง เจ็ดโมงสี่สิบแปด สามนาที
ครับ
ให้บ่อยคือช่วงประมาณชั่วโมงให้ดีให้น้อยแต่ให้บ่อยครับเมล่อนต้องการคือถ้าให้เยอะน้ำทิ้งเปล่า
อืมอันนี้กี่วันครับ
อันนี้ถ้านับตั้งแต่ ลงปลูกนะ
ครับ
ยี่สิบห้าบวกเจ็ดประมาณสามสิบสองวัน
สามสิบสองวัน
ก็จะได้ทรงประมาณนี้ นี่มาดูรากมัน อืม
อ๋อ
รากอยู่นี้มันไม่ทะลุพอมันโตกว่านี้ครับเพราะถ้ารากมันลงดินอ่ะ มันจะไปติดเชื้อ
อืมครับ
ด้านด้านในดินตรงนี้ก็ทำให้ต้นแบบใบใบเริ่มเน่าแล้วทีนี้การทำหวานของมัน มันจะไม่ได้ผลนะ
พอลูกใกล้ๆจะได้ผลผลิตแล้วก็คือจะเป็นการทำหวานแล้วครับแล้ววิธีการดูว่าหวานหรือยังหรือไม่หวานก็ จะเป็นการสุ่มตรวจอยากรู้กันไหมครับว่าทำยังไงไปดูเลยครับ
นี่อันนี้พี่ก็สุ่มๆเอา
ครับ
ขยำขยำ พี่จะใส่พิซึมมันนะ
อ๋อนี่
สองซีซี ให้เต็มแค่นี้
อ๋อให้เต็มแผ่นปิดปิด
ชึบ ปึ๊บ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 สีสีขาวตาสีฟ้า
ครับ
ประมาณสิบสอง
อ๋อดูตรงที่ตัดใช่ไหมครับ
เห็นปะเห็นปะใช่มันจะขึ้นเหนือกว่าสิบไปนิดนึง
อ๋อ
ประมาณสิบสองครับ
อ๋อนี่คือค่าความหวานแล้วค่าความหวานที่พอดีหรือแบบพอสมควรแล้วประมาณ
ประมาณสิบเอ็ดถึงสิบห้ามัน
หนึ่งหนึ่งต้นนี่จะมีแค่ลูกเดียวเหรอครับ
พี่ให้ไว้แล้วต้นต้นละลูกครับส่วนมาก
สาเหตุที่ที่ไว้ลูกเดียวต่อต้นนี่เพราะอะไรครับ
เพราะว่า พื้นที่หาอาหารมันมีอยู่แค่ถุงแปดนิ้วแค่นี้ครับ
อืมครับ
คือถ้าเราให้น้ำหยดเท่านี้ ถุงแค่นี้ มันถ้าไว้มากกว่านี้ลูกไม่โต ผลมันไม่ขยายครับ
ครับ
อืมทีนี้มันจะพอมีผลกับเรื่องการทำหวานอะไรพวกนี้ด้วย
ก็เลยเป็นหนึ่งต้นต่อหนึ่งลูก
ใช่
ทำให้ได้เมล่อนที่หวาน
อืมได้คุณภาพที่ชั่วชั่วหน่อยเพราะว่าเราเราทำในเชิงธุรกิจ
แล้วก็คุณภาพที่ดี ครับ อืม
ครับ เออลืมบอกไประบบน้ำมาใช้ของ บริษัทชัยโย Kanok Product ใช่น้องเขามาทำให้หมดเลย
ขนมโปรดักต์ ครับ
ครับเขาดูแลดีอยู่
ครับ
ฝั่งเนี้ยพี่ทดลองให้น้ำหยดสองหัวนะครับ
อืม
สามนาทีเราก็คูณสองไปที่ผลที่ได้คือ มันจะโตไวกว่าเพื่อนๆฝั่งนู้นเห็นปะ
อืมโตไวกว่าเพราะให้น้ำเยอะกว่าเพราะปุ๋ยก็ปุ๋ยก็เยอะกว่าด้วย
เห็นลายออกลายแล้วออกลายแล้ว ใช่ปุ๋ยเยอะกว่านี่ ต้นนี้
ครับ
สามหัวเลย
อืมมีสองลูก
พี่ละ ใช่ไว้สองลูก
นี่ความหวานนี่เท่ากันสองลูกเลยไหมครับ
เออมันต้องเท่ากันนะ
อืมเราคุมยากไหมครับแบบว่าถ้าให้แบบว่าคุณภาพมันดีเหมือนแบบว่าลูกเดียวต่อต้นอะไรเงี้ยครับ
อืม เนี่ยครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ที่ลอง
อ๋อการเป็นคือการลองทดสอบดู
ที่ลองที่ลองไว้สองสองลูกสองลูกดู
ครับ
ช่วงยศต่อไปนี้จบแล้วนะแปดสิบ
อันนี้คือสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
เจ็ดสิบ ใช่ตัดวันนี้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆร่มๆเนี่ยพี่ไล่ตัดแล้วเดี๋ยวให้ดูนี่ครับอันนี้คือ ลงที่รองพลาสติกไม่ทัน ลากลงไปแล้ว
โอ้แล้วงี้ไม่ติดเชื้อเหรอครับ
ติดสิครับ <laughs> อันนี้ป้องกันไม่ได้เลยนะ
ครับ
จบเลยนะอาการของมันคืออยู่ดีใบเหี่ยวแบบไม่มีเหตุผลนะ
แล้วงี้ทำทำไมทำไมถึงไม่ลองแผ่นยางครับ
คือเพิ่งมารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพอเราติดลูกพอลูกได้จะเก็บเกี่ยวอะใบมันแบบโทรมจังวะมันจะมีแค่โรคเหี่ยวเขียวเหมือนกับว่าถ้าเป็นคนก็เป็นแบบ ไขมันอุดตันในเลือดนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราถ้าเราผ่าลำต้นเป็นแนวขวางเราก็จะเห็นแบบเป็นยิ้มเมือกเมือก
อืม
ในหลอดอาหารมันอันนั้นคือเหี่ยวเขียวแต่เนี้ย
ครับ
พี่ผ่าแล้วไม่เจอ ลำต้นสวยงาม เอาอย่างนั้นก็ ไปถามครูบาอาจารย์เขาบอกว่า รากมันลงติดโรคจากรากมา
อ๋อ
ใช่ ดีที่ว่าอันนี้มันต้นมันแข็งแรงไงมันจบแล้วมันมันจบมันทำมันต้องเก็บผลวันนี้แล้ว
ครับ คือเราตัดแล้ว
ใช่ ตัดเดี๋ยวมาตัดกัน ใบกรอบ ใบแห้งใบเหลืองนี่คือ
อืม พอพร้อมแล้ว
ได้แล้ว ใช่คือมันจะดึง ดึงอาหารจากใบเลี้ยงใกล้สุด
อืม
มามาใช้กับลูกคือถ้า มันสุกมากใบครับรอบๆจะกรอบจะแห้งจะเหลืองอันนี้ตัดได้ใช่ครับอันนี้หนึ่งหนึ่งสัญญาณที่
อืม อันนี้เป็นสัญญาณบอก ครับ อืม
ที่เราออกมา วิเคราะห์ว่ามันควรจะตัดหรือยังตอนที่สองคือขั้วครับ
อืม
ขั้วมันจะแบบมีมีลายเส้น
อืมครับ อ๋อจะมีเส้นขึ้น
มีลายเส้นขึ้นนะ วิ่งขึ้น
อืมถ้ายังไม่พอมันจะแบบไม่ไม่มีเส้นขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อันนี้ขึ้นจัดจนเต้นเนี่ยมันแตกแล้วนะ
อืมอืม
เขาเรียกว่าเป็นทางปวกทางปวกของลูกเมล่อนที่ก้นมันครับมันจะแบบเป็นแฉกแฉก
ทางปวก ครับ ไม่แช่ออกไป
แฉกครบทุกแฉกอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ครับก็มีสามจุดที่ไว้ดูว่าพร้อมหรือยัง
ใช่สามจุดนะเมล่อนต้องผัดตัดเถื่อเผื่อไว้หน่อย เราต้องรักษาตัวทีมันไว้ เวลาตัดขายลูกค้าจะเราจะให้ส่งประมาณนี้
อืม อันนี้ตัดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมให้ขอให้พี่บอลลองผลิตภัณฑ์จากตาตามือไกลตามือครับ
ชัยโย ตามมือของเฮียโยเขานี่แหละ
ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเราได้กรรไกรที่มันคมๆอ่ะก็ดีนะมันจะเนียนๆกว่ามั้งคนละสายพันธุ์มันจะไม่กรอบ
อันนี้ไม่แห้งกรอบ
ใช่จะไม่แต่ว่าโอเคมัน มันได้แล้วตามอายุแล้วก็ใบเหลืองแล้วครับตัดเลย โอ้โห
อ๋อก้านเมล่อนค่อนข้างเหนียวใช่ไหมครับ
พี่ตัง ใช่โอ้ยอันนี้เนียน ไม่ต้องไม่ต้องแต่งแล้ว คือถ้ากรรไกรมันเนียนพี่พี่ก็ขายลูกค้าอย่างนี้เลยตรงนี้เลย
อ๋อ ครับ
ตัดไปเลี้ยงนี่ทิ้งด้วย
อ๋อ
อ๋อครับ
ช่วงเวลาการตัดนี่มีผล ยังไงบ้างครับพี่บอล
คือตอนนี้ร้อนไม่ควรตัด
อืม
แค่นั้นละ
อันนี้เป็น
ครับ
ไก่เพิ่มเติมครับอันนี้จะเป็นแบบปากโค้งครับไว้ให้พี่อันนี้เป็นแบบปากตรงครับอันนี้เป็นแบบปากโค้งครับแล้วแล้วแต่ลักษณะการใช้งานเลยครับ
เอาไม่เหมือนกัน ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วนะครับกับสองวันหนึ่งคืนที่ได้มาพักผ่อนในไร่ปัทมา ช่างเป็นสถานที่ที่สงบสบายเหมาะแก่การพักผ่อนแคมปิ้งกับครอบครัว หรือจะหนีความวุ่นวายมากางเต็นท์จิบกาแฟชิวๆก็ดีไม่น้อยเลยครับ และที่สำคัญเมล่อนที่นี่รสชาติดีมากๆเกิดจากการดูแลเอาใจใส่อย่างดีจนทีมงานต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปคนละลูกสองลูกเลยครับ และเบื้องหลังบรรยากาศที่สดชื่นสงบเช่นนี้ทางกนกโปรดักต์จึงได้เตรียมอะไรบางอย่างให้กับไร่ปัทมาครับ เพื่อส่งต่อบรรยากาศที่สดชื่นเช่นนี้ให้กับท่านผู้ชมได้เข้ามาเยี่ยมชมด้วยตัวเองครับ
ตอนนี้ผมมี ผลิตภัณฑ์เครื่องพ่นยามอเตอร์ไฟฟ้านะครับของแบรนด์ชัยโยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับว่ามันประกอบง่ายไหม ใช้งานเป็นยังไงนะครับ ดูครับเปิดกล่องมาดู ข้างในนะครับก็จะมี ตัวกรองนะครับไว้ กันตะกอนเข้าไปในเครื่องนะครับไม่ให้หัวพ่นตันหรือว่าไม่ให้กรองตัวมอเตอร์เนี่ยตันนะครับเพราะว่าถ้าสมมติมอเตอร์มันตันปุ๊บเนี่ยมอเตอร์จะทำงานหนักแล้วก็เสียได้ถ้าไม่มีตัวนี้ นี่จะเป็นหน้าตาของเครื่อง อ่านะครับ ในชุดก็จะมีนี่เป็น สายน้ำเข้านะครับก็จะเป็นสายยางไว้ต่อกับตัวนี้ นี่ครับวิธีประกอบก็เอาตัวกรองนะครับมาสวมกับสายยาง ก็อันนี้นะครับ เป็นตัวแคมรัดเหล็กนะครับเพื่อว่าไม่ให้กรองมันหลุด หลุดระหว่างดูดน้ำก็ใส่ให้มันลึกที่สุดนะครับแล้วก็หาครีมหรือเหล็กอะไรก็ได้ครับมันหนีบ อันนี้คือไม่มีก็ใช้นะครับ ดี ไอ วาย เอาครับ ง่ายๆนี่ครับร้อยไม่หลุด อืมแน่นเอาดู นี่ นี่เป็นอ๋อต่อนี่เข้า จะเข้ายากหน่อยครับเพราะว่า ทำ มาให้ ใหญ่นิดนึงเพราะว่าไม่ให้สายมันหลุดนะครับ เพราะถ้าเป็น รูตัวนี้มันแกนตัวนี้มันเล็กมันจะหลวมแล้วมันหลุดง่าย อันนี้อ่ะต่อไปเป็นถังน้ำออก จะมีตัวนี้ นะครับ สายพ่น ครับก็แกะ สายพ่นนี้ก็ยาวพอสมควรเลยครับ แต่ว่าเพราะเครื่องนี้เราต้องตั้งแล้วก็ต้องใช้ร่วมกับถังน้ำนะครับในการ ดูด น้ำเข้าไป ไม่สามารถแบบว่าสะพายหลังไปได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องสายก็เลยต้องยาวครับเปิดหัวถอดหัวนี้ออกมาก่อน ข้างในจะมีโอลิง แล้วตรงนี้จะมีจุกเขาเรียกจุกอุด ไว้กันอากาศหรืออะไรเข้าไปถ้ามีแมลงเข้าไปอุดตันอะไรเงี้ยนี่เป็นจุกเป็นยางครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะใช้ไฟสิบสองโวลต์ครับ นี่ ชึบ ใส่เข้าไปนี่มี ที่บิดให้ ประกอบง่ายก็นี่จะมีสายชาร์จมาให้ นี่นะครับตัวนี้จะมีมอเตอร์สองตัวนี่บอกหน้ากล่องมอเตอร์สองตัวแรงจัด เรามาดูกันว่าแรงจริงเปล่าเปิดมอเตอร์ตัวเดียว ก็จะนี่ฟังเสียง อ่าอันนี้จะเป็นพ่นออกพ่นออกงี้ อ่า แต่ถ้าเปิดสองตัว นี่ ดีนะเสียงไหมแรงกว่าไหมเสียงดูดแรงกว่าชัดเจนเดี๋ยวเราไปลองใช้เครื่องพ่นยามอเตอร์ไฟฟ้ากันครับดูที่สองมอเตอร์แรงจัดมันจะแรงขนาดไหนครับไปดูกัน
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะเนี่ย จากจะลดตรงไหนก็ลากไปได้ไม่หนักแรงขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจส่วนหนึ่งของไร่ปัทมานะครับ ใครที่ชอบกางเต็นท์บรรยากาศดีๆ หรือชอบเมล่อนเกรดพรีเมียมนะครับ ติดต่อเพิ่มเติมได้ทางเพจไร่ปัทมาเลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจระบบน้ำดีๆนะครับ ติดต่อได้ทางบริษัท Kanok Product Channel เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Farm To Go ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ